นี่ยอดกำลังเดิน นะ ยอดกำลังเดิน ตอนแรกอยู่พี้นะ อยู่ข้างล่าง ยอดกำลังเดินมา สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับฟิวฟาร์ม Garden ครับผม เราจะมาพ่นฮอร์โมนสาหร่ายให้องุ่นที่เราซื้อมา 8 ไร่ โอ้ย ใจยาก เหนียวเหนียวนี่แหละ ฮอร์โมนสาหร่ายนะ 1 ซีซี จะออกประมาณเนี่ย ใช้ประมาณ 1 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ องุ่นของเราก็จะมีแบล็คโอปอ ใบขนัว ลิลลี่ แล้วก็ F48 เป็นตอนเย็นเด้อ สารจับใบใส่แล้ว สีเขียวนะ มาไหม นี่ ทรงสีเขียว ตามมา ตาม นี่คือลิลลี่ของเรา นี่คือลิลลี่ ยอดกำลังมากำลังสวย เห็นไหม เห็นยอดไหม กำลังงามนะ มาปลูกได้แล้วประมาณ 4 วัน ตั้งแต่ 30 4 มื้อ 4 มื้อ พ่นนะ พ่น พ่น ตอนนี้ อันนั้นมันสี่สี่ ใส่สารจับใบมันนะครับ คือถ้าบ่มีก็ซันไลต์ครับ มาเบิ่งกันนะ มันสิผลงานมาขึ้น ส่วนน้ำหลอกครับ น้ำหลอกเอาน้ำนะครับ น้ำหลอก ใส่น้อยคน ใส่น้ำหลอก น้ำหลอกใส่มันถือก็น้อยเลย ให้มันน้อยเลย แต่มันซอยกับต้นบ่ต้อง เอาไปทำ หย่อนๆนะครับอันนี้ไบโคนัวด้วย เพิ่งมาปลูกหัดปลูกใหม่ๆตรงนี้ มันจะเป็นยังไง
น้ำโทรศัพท์มันจะพอไหม
ปึ๊บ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  อันนี้คือ S48 เขาบอกว่าดูแลไงนะผมก็เลยเอามาลองเบิ่งครับ S48 เป็นเรื่องมันขึ้น เป็นฮอร์โมน สาหร่าย ผู้ใดที่ใช้ฮอร์โมนปลาก็ได้นะ ฮอร์โมนของปลาปลาทะเลพวกอะไร อันนี้ก็ดีกัน แล้วมาเฮ็ดจั่งซี้เพื่อกระตุ้นรากมัน อันนี้ยอดเดินแล้ว นะอันนี้แบ็คโอปอ ตามจะมันมีลมสีๆนะ ประมาณนี้นี่บักงามเลยเบิ่งนี่ แล้วก็มาก็ นี่ยอดกำลังเดิน นะ ยอดกำลังเดินตอนแรกอยู่ที่นะอยู่ข้างล่าง ยอดกำลังเดินมา เดินปลูกกันนะครับ ปลูกง่ายครับปลูกง่าย เอาเลย น้ำพื้นน้ำลากกับพ่นนะ พื้นน้ำลากพ่นไป มือนึงทางสิถ้ามาเอาแหนงข้างล่างออก เพื่อกระตุ้นมัน <coughs> กระตุ้นใบ กระตุ้นยอดให้ยอดมันเดิน ถ้าต้องเอาออกก่อนนะครับเพื่อน อันนี้ก็ออกอันนี้ก็ต้องเอาออก ตุ้นมัน แต่งตลอด แต่งเว้นวรรคแต่ว่าแต่งมันก็ยอดมันก็เดินบ่เร็วบ่งาม พ่นตอนกลางคืนนะครับ ถ้าผู้ใดมีน้ำส้มควันไม้ก็เอามาพ่นได้นะ ช่วงไอ้หนอนมันขึ้น ก็มีหนอน เพลี้ย ตามใบไม้นี่สิพ่น น้ำส้มควันไม้ก็ช่วยได้ แล้วก็จะช่วยการเจริญเติบโต ยับยั้งเชื้อโรคพร้อมนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ก็ใส่ไตรโคเดอร์มา ใส่ไตรโคเดอร์มาเข้าไป ที่เห็นขาวๆเนี่ย เห็นขาวๆเนี่ยคือไอ้ตัวปรับปรุงดินนะครับ โดโลไมต์ ตัวขาวๆ โดโลไมต์ผมมาใส่ ใส่เพื่อกันดินมันจะไม่เค็มเกินไป ไม่ให้ดินมันเค็มเกินไป เอาไปกันไว้ ให้กันไว้ โอ้ โครงเหล็กก็ทำขึ้นแล้ว โครงเหล็กก็เฮ็ดแล้ว นี่ก็น้ำผึ้งกับคน ไล่เข้าไป ใส่ไป อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า องุ่นมันบ่มักฝนนะครับ เฮ็ดแนวคลุมแนวหยังให้มันก็ได้ เพราะว่าฝนมันบ่มัก วิธีปลูกให้รอด เดี๋ยวผมมาบอกอีกเทื่อนึงนะครับ ปลูกให้รอด แต่ว่าสิมาเป็นแบบ <coughs> บ่ได้ปลูกให้เบิ่งดอก งบเฮามีน้อย แต่สิมาบอกวิธี วิธีปลูก วิธีเอาดอก พวกเอาดอกพวกนี้ ต้องเฮ็ดสู่เบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดสู่เบิ่งก่อน <coughs> มาบอกรายละเอียด นี่ คลิปของผมก็ <coughs> จบส่ำนี้แล้วครับผม ก็มีอะไรเพิ่มเติม อยากฟังอยากอิหยังก็ติดตามฟิวฟาร์ม Garden ได้นะครับ ปลูกทุกชนิด บ่ว่าจะเป็นทุเรียน บ่ว่าจะเป็นพืชอิหยังผมก็ปลูกไปเบิด เพราะว่า <coughs> การทดลองนะ ก็คือการเรียนรู้ การเรียนรู้คือการทดลอง เมื่อทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง ทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละ คือข้อดีของผม คือทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง อันใดได้บ่ได้ก็ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงใหม่ <coughs> คลิปผมก็ขอจบส่ำนี้นะครับผม สามารถกดติดตามได้นะครับผม ฟิวฟาร์ม Garden ครับ บาย บ๊ายบาย